ปืนว่ะ ปีน
ปีน
มันเถอะ
ฮะ อาบอ่ะอาบน้ำแล้วสบายตัว สระหัวแล้วสบายผม อาตัดเล็บให้มันกลมๆปากหอมหน้าดมยังไงพ่อหนูแปรงฟันสวัสดี ดิวดิวดิว อ่ะดิวดิวดิว อ่ะดิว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 เต้นไงคะลูก อ่ะดิวดิวดิวเฮ้อ่ะดิวดิวดิวเฮ้อ่ะดิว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 ไป อาบน้ำแล้วสบายตัว สระหัวแล้วสบายผมจะเต้นละ ตัดเล็บให้มันกลมๆปากหอมหน้าดมพอหนูแปรงฟัน อ่ะดิวดิวดิวอ่ะดิวดิวดิว อ่ะดิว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  อ่ะดิวดิวดิว อ่ะดิวดิวดิว อ่ะดิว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  เย้ ไปขายที่ไหนยังไม่รู้จะไปขายที่ไหนอีกค่ะ พอดีฮะ
อย่าลืมมาซื้อกันถ้าเกิดเราขาย
ถ้าเกิดขายเดี๋ยว
กุ้งสดมากจาก
<laughs>
บ่อสุพรรณบุรี
ขอบคุณครับขอบคุณสติกเกอร์ครับ
เพราะว่าไปรับเองมากับมือเลือกคัดทีละตัว
ขอบคุณพี่นุชค่ะ
เลือกคัดทีละตัวเลยทุกคน
วายวายวาย
เราเลือกคัดทีละตัว ตัวไหนดีเอาลงบ่อ
<laughs>
ตัวไหนไม่ดีเอาขึ้นมา
ขับรถไปเอาทุกวัน พรุ่งนี้แม่จะไปอัดเพลงใหม่นะทุกคน ใครคิดถึงเพลงแม่นะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ พรุ่งนี้แม่จะไปอัดเพลงใหม่เพราะมากๆเลย เพลงเพราะมาก แม่จะทำให้ดีที่สุดเลย แม่จะตั้งใจร้องให้ดีที่สุดเลย
จะเรียนมานอนกันดีกว่า มานอนกันด้วยกันนะ
เอา นอนไหมลูก
นอนด้วยกัน เฮ้ยอ่ะ
น้องเริ่มซนนั่นนะดิ ถ้าซนนี่ก็น่าจะติดแม่แล้วแหละ พอพ่อเรียบร้อย
โอ้
น้ำจิ้มแซ่บเออน้ำจิ้มอ้าได้กินแล้วใช่ไหมล่ะ
อืม
ชุดเด็กของอะไร อันนี้ของอะไรอะที่รัก
นี่เหรอ
อ่า
ลุกลุก
คอม
ไอ้
ชุดเด็กของอะไรนะ
อ่ะมาจับมือลุก
เอ้า เอ้า หลุดไปไหนอะเก็บยางด้วยที่รักเดี๋ยวเข้าคอ
ไปไหนอ่ะ
ยางนี่อยู่นี่ อ่ะเอ้าเรดาร์เอาออกเลยไหมล่ะ
ของอะไรอ่ะ
ไหน มา เอ้ย
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ดูข้างบนปะตรงคอมีไหม
ไม่มี
เหรอ ยูนิโคไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่
ข้างๆอ่ะ อืม อืม หรือไม่ใช่ปะไม่ใช่ <laughs> ยี่ห้ออะไร
อ่ะไปดูถอดมาสิ
<laughs> เอ๋เอาเรดาร์ทำไมเป็นงั้นนะคะ
ไม่เห็นมีเลยวะ
ทรงอะไรเนี่ยลูก คนไหนเลี้ยงยากกว่ากัน น่าจะพ่อ น่าจะพ่ออะนะ เอ๊ะ เอ๊ะ
จุ๊บหน่อยนะ
เฮ้
ต้องการอะไรคุณต้องการอะไร
<laughs> น้ำหมิวมาเลย น้ำหมิว เดี๋ยวแสนดีก็นอนแล้ว ไปหาของกินกันดีกว่า ทำไมม่อนชีมันขนร่วงวะ ใครเคยซื้อม่อนชีบ้างแล้วขนมันร่วงมันปกติไหมคะเนี่ย เอ้ย จะนอนแล้วเหรอคะ
ต้องซักก่อนป่ะ
ฮะ
ต้องซักก่อนป่ะ
ฮะ ยังไงล่ะ เงียบเลยโถเอ้ย โอ้เอ้ย <laughs> ชอบเล่นแรงๆ ใช่ไหมคะ แสนดีชอบเล่นแรงๆไหม
อ่ะไป
ดูหัวดิ
ไอหัวแมลงสาบ
<laughs> ไม่หัวเพนกวิน นกกรงหัวจุก อยู่ไหนอะ เอ๊ะ วันนี้คุณปู่ไปถ่ายรายการปะ วันนี้วันอะไรอะ
ไม่ไม่กลับมาแล้วมั้ง
วันนี้วันอังคาร
ไม่รู้สิ
อืม
วันนี้วันอังคารเหรอ
ปะ
เหรอไม่รู้
พี่เลี้ยงน้องแสนดี หมายถึงคุณพ่อเหรอ เนี่ยเหรอ <laughs> คู่แฝดใช่ครับ